สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Province Thailand นะครับวันนี้ผมอยู่ที่อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับ ผมวิ่งมาจากอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์นะครับคุณผู้ชมตอนนี้ก็ถึง แยกปราสาทอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะขับรถ ตรงเข้าไปในตัวอำเภอในเมืองปราสาทเลยนะครับคุณผู้ชมครับ นี่เป็นถนนเส้น214นะครับถนนสาย อำเภอกาบเชิงอำเภอปราสาทนะครับและบริเวณนี้ก็เป็นแยกปราสาทนะครับชื่อแยกว่าแยกปราสาทอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายตรงนี้ก็ไปอำเภอประโคนชัยนะครับไปบุรีรัมย์หรือไปกรุงเทพนะครับเลี้ยวขวาก็ไปอำเภอสังขะไปศรีสะเกษตรงไปก็ไปอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ นี่คืออำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ครับคุณผู้ชมครับ ขวามือตรงนี้ก็จะเป็นตลาดสดนะครับตลาดสดแล้วก็บขส.ปราสาทนะครับ ตลาดสดเทศบาลตำบล ไม่ทราบว่าตำบลอะไรตำบลกลางแอนหรือตำบลปราสาทนะครับคุณผู้ชมแต่ว่าเป็นตลาดสดแล้วก็บขส.นะครับ ทางด้านขวามือนะครับตลาดสด อำเภอปราสาทแล้วก็บขส.อำเภอปราสาทนะครับเป็นอำเภอที่เจริญนะครับอำเภอ ปราสาทซ้ายมือก็เป็นธนาคาร กสิกรไทยแล้วก็กรุงไทยแล้วก็ ธนาคารกรุงเทพนะครับ3ธนาคารใหญ่ๆเลยนะครับอยู่ซ้ายมือ ด้านขวามือก็เป็นธนาคาร ออมสินนะครับ แล้วก็มีสะพานลอยข้ามตรงนั้นนะครับคุณผู้ชมครับ นี่แหละครับคือบรรยากาศของตัวอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ครับเป็นอำเภอที่เจริญอำเภอหนึ่งของ สุรินทร์เลยนะครับถนนสาย24ตัดผ่านนะครับ ก็ถนนกว้างขวางดีแล้วก็ เป็นอำเภอที่เจริญนะครับมีธนาคารหลายธนาคารนะครับ ถนนก็สวยดีครับคุณผู้ชมในเมือง ขวามือเมื่อสักครู่เป็นโรงเรียนอนุบาลปราสาทครับ ตอนนี้ผมกำลังจะมุ่งหน้าออกจากตัวอำเภอปราสาทเพื่อไปยังจังหวัดสุรินทร์แล้วนะครับตอนนี้ เป็นอำเภอที่สวยแล้วก็เจริญครับอำเภอนี้ และนี่คืออำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ครับ ข้างหน้านะครับซ้ายมือก็จะมี ปั๊มปตท.นะครับเป็นปั๊มใหญ่ของปตท.เลยนะครับ นี่แหละครับซ้ายมือนะครับที่มองเห็น เป็นปั๊มปตท.ครับคุณผู้ชมครับมีแยกไฟแดงด้วยนะครับตรงนี้ นี่คือบรรยากาศภายในตัวเมืองปราสาทนะครับตัวอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ครับคุณผู้ชมครับ ถนนสวยครับออกนอกเมืองปราสาทมาแล้วนี่ถนน เริ่มสวยครับ ไปชมบรรยากาศกันต่อนะครับคุณผู้ชมครับ ก็เป็นบรรยากาศของอำเภอปราสาทนะครับถือว่าเป็นอำเภอที่เจริญอำเภอหนึ่งของจังหวัดสุรินทร์เลยนะครับ แล้วตอนนี้ผมก็ออกนอกเมืองปราสาทมาแล้วครับคุณผู้ชมก็ขอบคุณทุกท่าน ที่ติดตามการรีวิวอำเภอปราสาทครับขอบคุณครับสวัสดีครับ